มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจัดงาน Job Fair เพื่อเป็นการให้บริษัทต่างๆเข้ามาเปิดบูธรับสมัครงานภายในมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดพื้นที่สำหรับนักศึกษา สามารถเลือกงานที่ตนเองอยากทำได้อีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ หลังจากไปดูบูธภายในงานกันไปแล้ว เราไปถามเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันค่ะ
มางาน Job Fair ค่ะ ก็มาสมัครงานในตำแหน่งที่สนใจอะค่ะส่วนมากจะเน้นงานเรื่องธนาคารนะคะ เพราะว่าชอบงานด้านบริการ เป็นด้าน call center แล้วก็เป็นงานที่แบบว่า จบในวันเดียวคือไม่ต้องพบลูกค้ามากอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการบริการด้านโทรศัพท์
ตอนแรกจะมาเดินเล่นครับแต่ทีนี้ ก็เห็นเพื่อนมาสมัครงานก็เลยมาตามเพื่อนเขามาครับ เราดูบูธ เอส เอฟ Major ครับ
ชอบหนังนะฮะกลับไปดูหนังฟรีด้วยฮะ
ก็ไม่รู้ไม่มีอะไรทำก็เดินมาเดินเล่นกับเพื่อนครับผม เห็นคนเยอะดีก็เลยอยากดูมาดูสาวๆด้วยครับ
นับว่างาน Job Fair ของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ถือว่าเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับบริษัทต่างๆ เข้ามารับสมัครนักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษาได้ นอกจากนี้เพื่อนๆที่กำลังมองหางานทำทั้งงานประจำและงานพาร์ทไทม์ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการที่ให้เพื่อนๆสามารถเลือกงานทำและสามารถสมัครงานกับบริษัทที่เข้ามารับสมัครงานได้โดยตรงอีกด้วยค่ะ